กราบอนุโมทนาแล้วก็กราบขอบพระคุณท่านพระคุณเจ้าที่ดูแลช่วยเหลือโรงเรียนบ้านจานหนองคูตลอดมานะคะ ครั้งแรกท่านได้บริจาคเพื่อสร้างถนนคอนกรีตหนึ่งแสนบาทนะคะ ซึ่งตอนขณะนั้นท่านยังพระยศเป็นพระสมุบุญหนุนสิริพุทโตนะคะ แล้วก็ลำดับต่อมานะคะ ท่านบริจาคทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนนะคะจำนวน ห้าพัน บาทนะคะ
สวัสดีครับผม
และ ล่าสุดนะคะท่านได้อนุโมทนาสาธุกับนักเรียนนะคะในกิจกรรม
ได้ยินบ่น้อครับภาพเป็นจั่งใดน้อ รู้สึกว่าภาพสิกะพริบเพราะว่ามีแสงไฟ
เปิดบ้านวิชาการจำนวนเงิน สองพัน บาท ต้องกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์ปลัดเป็นอย่างสูงนะคะ ขอให้พระยศของท่านยิ่งยิ่งสูงสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป
สาธุ
ขอให้รักพระอาจารย์หลวงครูเมตตาเด็กๆเช่นกันเคยนะคะ
สาธุ สาธุ
คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ขอน้อมรับและขอน้อมคำสั่งสอนของท่านนะคะ ไปปฏิบัตินะคะ ด้วยพระพุทธศาสนาพวกเราจะสนับสนุนแล้วก็ยินดีรับใช้พระอาจารย์ปลัดเป็นอย่างยิ่งนะคะ หากขาดตกบกพร่องประการใด โรงเรียนบ้านจานหนองคูยินดีที่จะปรับปรุงแก้ไขนะคะ เข้ากับชุมชน แล้วก็ช่วยเหลือบริการชุมชนให้มากกว่านี้ ขอบพระคุณที่พระอาจารย์อบรมสั่งสอน ดูแลครอบครัวของหนูเสมอมา แล้วก็โรงเรียนบ้านจานหนองคูเป็นพระคุณยิ่งค่ะ กราบนมัสการค่ะ
สาธุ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 
รู้สึกว่าภาพสิมีการกะพริบเนื่องจาก
อ้าวมา
อ่า ไฟนะครับ ไฟตัวนี้บวกกับ
สาธุไหนอ่ะถ่ายรูปให้เขาหน่อยดิถ่าย รูปให้เขาหน่อยดิ
frame rate ที่บ่ได้ตั้งค่า
จับดิจับดิทางไหนอะกล้องเอากล้องโรงเรียนก่อนกล้องนี้ก่อนสาธ
frame rate ใหม่นะครับ ถ้าคนเล่นกล้องก็อาจจะรู้เนาะครับ
ุ
ต้องขอกราบอภัยนำ
เลย เอามา สาธุ
พ่อเอกแม่หน่อยตีรถกลับมาจากงานเมื่อคืนที่ขอนแก่นนะครับ
อ่ะ
เพราะว่าเพิ่นอยากทำบุญตักบาตรเทโวเนาะ
สาธุ สาธุ สาธุอันนี้อันนี้เอาทางนี้อ่ะเอากล้องโรงเรียนก่อน เอากล้องโรงเรียนกล้องโรงเรียนสาธุ ธุ ขอเจริญพรท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจานหนองคู พร้อมคณะอาจารย์ทุกท่านทุกคนแล้วก็คณะกรรมการสถานศึกษาของบ้านจานหนองคู ทุกคนแล้วก็คุณกิ๊ก สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็แม่หน่อยพ่อเอกที่ได้นั่งร่วมเป็นพยานในการ มอบ ใบอนุโมทนาบัตรหรือเกียรติบัตรให้กับพระสมุบุญหนุน หรือพระประหลัดในปัจจุบันก็ขออนุโมทนาในความที่ตั้งใจและก็ที่พูดมาเมื่อกี้อยู่ในหูในโสตประสาทของพระอาจารย์พระอาจารย์ก็จะทำให้ ไม่ใช่ว่าทำแล้วโกรธโกรธแล้วดีดีแล้วโกรธไม่พระอาจารย์ไม่ได้เป็นคนแบบนั้น เพียงแต่ว่าเมื่อคนเราไม่สนิทกันแล้วก็ไม่จำเป็นต้องช่วยเหลือกัน เมื่อสนิทกันล้มลุกคุกเข่าคุกคานก็ต้องช่วยกันคนที่เราไม่รู้จักเขาไปเกิดเหตุเกิดอุบัติเหตุกลางทางเรายังช่วยเหลือเขาแล้วคนของเราอยู่แค่จมูกทำไมเรายังไม่ช่วยนะก็โครงการในวันที่สิบสองมกราคมหลวงพี่หรืออาตมาเนี่ยคุยกับทางพ่อเอกแม่หน่อยแล้วก็น้องอุ๋งอิงไว้ว่าหลวงพี่จะทำโครงการสาธารณะ สาธารณะสงเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของผู้ป่วยติดเตียง หนึ่งก็คือหาทุนหาเงินเพื่อซื้อเตียงให้ผู้ป่วยซื้อแพมเพิร์ส
เมื่อกี้ตักบาตร คนหลายอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็แยกย้ายไปแล้ว
ป่วย แล้วก็เครื่องออกซิเจนแล้วก็เครื่องวัดความดัน
ตอนนี้คือพ่อเอกแม่หน่อยน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
แล้วก็จะเป็นสาธารณสงเคราะห์ลักษณะทุนการศึกษาสงเคราะห์
คาดว่าเพิ่นสิมาร่วม
ทุนการศึกษาไม่ได้มอบให้เด็กก็จะมอบให้โรงเรียน
บริจาค นะครับทำบุญเนาะ
มอบให้ไปเลยสุดแท้แต่โรงเรียนก็เดี๋ยวก็จะวางแผนกันใหม่กับแม่หน่อยพ่อเอกจะรวมกันอีกทีหนึ่งว่า ก็คือทำเป็นรูปแบบพระป่าในวันที่สิบสองเพราะว่าวันที่สิบสอง ก็ต้องขออนุญาตโรงเรียน ต้องใช้สถานที่โรงเรียนเพื่อตั้งวง หมอลำตอนกลางคืน มีการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาทำการแสดงวันที่สิบสองมกราคมหกเจ็ด เป็นพิธีงานฉลองอุโบสถและฉลองตาตั้งเจ้าอาวาสฉลองตาตั้งพระประหลัดของอาตมาเพราะฉะนั้นวันนั้นก็จะมีการทอดกฐินอ่าทอดพระป่า ทอดพระป่าก็จะทำกองทุนนี้แหละแต่จะมอบให้มากได้มากได้น้อยเดี๋ยวค่อยว่าแต่จะช่วยก็วางแผนไว้แล้วก็บอกได้แค่นี้คร่าวๆเพราะฉะนั้น ก็ขออนุโมทนาขอบพระคุณที่ท่านตั้งใจเอามาให้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาตั้งจิตเป็นกุศลยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวันจันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีริสนิจังวุธาปัจจายโนจตโรธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขังพะลังเตอัตถลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลโค อโลคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิเตอัตถลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิเตอัตถลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะขอคุณพระรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองคุณโยมทุกคนให้อยู่รอดปลอดภัยตลอดกาลนานเทอญภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาสัพพพุทธา ภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ขออนุญาตกล่าวภาพนะคะ
บรรยากาศยาม เช้าๆครับผม
พระอาจารย์แล้วเจ๊หน่อยกับพ่อเอกแล้วก็น้องหญิงนะคะช่วยโรงเรียนตลอดนะคะไม่ว่าจะบริจาคทุนแล้วก็ทุนการศึกษาแล้วมอบตุ๊กตาให้กับเด็กๆน้องๆก็ถือว่าน้องหญิงเป็นไอดอลตอนนี้เขาก็หัดหมอลำแล้วค่ะ
มา
เพราะเราจะได้ไปสมัครแล้วขอบคุณนะคะเจ๊หน่อยขอบคุณนะคะพ่อเอกค่ะขอบพระคุณแทน
อ่ะมา
แทนโรงเรียนบ้านจานหนองคูด้วยนะคะที่ดูแลตลอดมาเลย
อ่ะ เองมา
ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยยิ่งขึ้นไปนะคะให้ได้บ้านสิบหลังร้อยหลังเลยเจ๊
ถ่ายรูป มาพอมา พอเอกมา
ขอบคุณมากค่ะที่ดูแลพวกเราขอบคุณค่ะ
พอเอกไม่หน่อยมา มาถ่ายรูปกันมาอาจารย์มาคณะอาจารย์มา
เชิญท่าน ค่ะเชิญเชิญค่ะได้ค่ะ
เป็นคณะครูอาจารย์โรงเรียนบ้านจานหนองคูนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ กล่าวขอบคุณ พ่อเอกแม่หน่อยน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่ซอยสนับสนุนโรงเรียนบ้านจานหนองคูมาโดยตลอดนะครับ
ไม่ได้ถ่ายอยากอะไรเดี๋ยวมันในนี้อะไรนะเดี๋ยวมันออกนอกกล้อง
ของผู้ใดเนี่ยปูเสือขาว
อ้าวเอาสายตาไปแต่ละกล้อง นับด้วยตัวเองเลยหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
บรรยากาศยามเช้าครับ
กับช่องพวกเราแม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋ง
โอเค แรกหน้าแล้วใช้ได้
นี่ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเนาะนะครับ ตอนเช้ากับการร่วมบุญทำบุญ กับวัดในบ้านเนาะนะครับ วัดบ้านหนองคูหมู่สี่ตำบลจาน วัดบ้านเกิดนะครับ นี่คือคณะครูอาจารย์นะครับ บ่รู้ว่า เอ่อ YouTube เป็นอิหยังเวลาไลฟ์สดแล้วมันอ่านบ่ได้นะครับ อ่านบ่รู้เรื่องอะ ต้องขอโทษขออภัยนำนะครับ เอาอันนี้ อันนี้ออก เอา เอาเก้าอี้ออกดีกว่าไหม เออ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ซุผู้ซุคนเด้อนะครับ ผู้ที่ลุกเช้าเนาะ ผู้ที่นอนบ่ทันตื่นก็จั่งมาเบิ่งย้อนหลังเอาเด้อนะครับ อุ๋งอิ๋งทำการแสดงที่ขอนแก่นนะครับ ปกติก็สิลงแจ้งพู้นล่ะ แต่ว่าเพิ่น เมื่อคืนเพิ่นขอมาเร็วแหน่เพื่อจะมาตักบาตรเทโวที่บ้านเนาะ ครับผมนี่ก็คือบรรยากาศภายในวัดนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะนะครับ จั่งพ้อกันเป็นระยะระยะนะ มัตจะนำเนาะครับ แหน่ โอ๊ยเนาะ แม่นหยังอีกนี่ก็ดาย เด็กน้อย ผู้แสผู้สาวเข้าวัดเข้าวาเดะ บ้านหนองคูเรา งานฉลอง อันนี้ครับ คาดว่าปีหน้าเนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ลงที่วัดนะครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม้องทุกบ่อนครับ ขอบคุณและสวัสดี สวัสดีครับ